เกษตรกรอยู่ที่บ้านไร่ ตำบลม่วงน้อย อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน TF13 แล้วก็ปุ๋ย BN12 ครับ ผมก็มาลองใช้ในระหว่างต้นที่มันกำลังเริ่มดอกใหม่ๆนะ <coughs> เริ่มช่อดอกใหม่ ผมได้ใช้ TF13 นะครับ ใช้พ่นตอนที่มันออก ยอดประมาณสัก10 เซนหรือประมาณ1ข้อ1นิ้วมือเนี่ย ทำไปเรื่อยๆสัก3 ครั้ง4 ครั้ง ใน ถ้ารอบนอกนี้ก็โอเคผมฉีดเพียงครั้งเดียวผ่าน แต่ถ้าด้านในในพุ่ม ถ้าด้านใดในพุ่มเนี่ยผมฉีดซ้ำไปประมาณ2 ครั้ง3 ครั้งเพื่อยืดช่อดอก มันมีประโยชน์อย่างไรเพราะว่าเมื่อยืดช่อปุ๊บเนี่ยช่อดอกมันก็จะมีหลายๆชั้น พอมีหลายๆชั้นปุ๊บ พวกดอกนี่ก็จะมีเยอะ การติดลูกก็มีเยอะนี่คือผลกำไร ผลที่ติดตามออกมาจากการฉีด TF13 ซ้ำ บ่อยๆ ซึ่งเราจะได้เห็นใน รูปภาพ ที่ทางคุณตู้ได้ จะทำขึ้นมานะครับ ทีนี้ พูดถึงว่า หลังจากที่ก่อนที่ผมจะมาทำผืนนี้เนี่ยก่อนใช้เนี่ย มันเป็นสภาพที่ มันเรียกว่าไงมางาม ที่ว่าเป็นลำไยที่แย่ที่สุดในหมู่บ้าน เสร็จแล้วผมก็มาใช้ไอ้พวก BN12 เนี่ยปรับปรุงพื้นที่ดิน หว่านไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ผมเอาน้ำเข้าสวนก็ ใช้ปุ๋ย BN12 ได้หว่านไป ครั้งหนึ่งก็ประมาณครั้งแรกนี่ประมาณสักกิโลครึ่ง หว่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันดอกพอมันดอกปุ๊บผมก็ใช้ไอ้ TF13 นี่ยืดช่อแล้วตอนนั้นผมก็ใช้ BN เข้าใส่เริ่มเข้าใส่ไป มาจนกระทั่งมันเริ่มมีเม็ดในเนี่ยขนาดหัวไม้ขีดไฟ อันนี้ก็จะเริ่ม พ่นด้วย TF13 อีกครั้งผลผลิตออกมาแล้วเนี่ยหลังจากที่ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยยังอยู่ในเกรด C อยู่เลยที่ผมวัดดูนะ ที่เกรด C เสร็จแล้วพอผมใช้ตัวนี้อัดเข้าไปอัดไปเพราะว่ามีหน่วยเยอะเหลือเกินเป็นหมายว่าติดเต็มต้นเลยผมก็ใช้ BN12 เนี่ย เพิ่มเข้าไป จากกิโลเกินมาเป็น3 กิโลอ่ะ อัดเข้าไปทุกๆครั้ง ที่ผมใส่น้ำมันสามารถเบ่งตัวขยายมาจนจากเกรด C มาเป็นเกรด B แล้วมาถึงเกรด A อันนี้ได้ถึงเกรด A แล้วจะมี AA แล้วก็ Triple A อีก Triple A มีแห่งฝั่งหนึ่งมันจะมีกระจายคละกันไปแล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น จากเดิมที่มันมาสมบูรณ์เนี่ย มันกลับกลายมาเป็นอย่างนี้ เป็นที่ฮือฮาของชาวบ้าน แล้วก็แปลงใกล้เคียง ซึ่งเพิ่งก็มาดูโอ้มัน สุดยอดจริงๆนะ ซึ่งในปัจจุบันนี้พอผลออกมาจาก ต่ำสุดก็คือ B แล้วก็มา A นี่เยอะที่สุดเลย แล้วก็มี Triple A แฮม AA Triple A ก็มี มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้น อันนี้จะอยู่ที่ A แล้วผมอยากจะพาไปดูที่เป็น Triple A อยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ยครับอันนี้จาก ตัว ที่มีขนาด B ขยายตัวขึ้นมาเป็นจนถึง Triple A ถ้ามันโตกว่าเหรียญ10มันโตกว่าเหรียญ10ไม่ใช่ว่าช่อเดียวนะมันมีข้างในอีกเยอะแยะ นะครับจะเห็นว่ามันโตกว่าเหรียญ10จริงๆทั้งพวง ครับ ทีนี้พวกนี้ที่ได้เห็นเป็นกิ่งกระโดงทั้งหมดที่ผมใช้ TF13 ฉีดซ้ำ จะทำให้ช่อมันยาว เมื่อช่อยาวปุ๊บมันก็ยังมีติดผลเยอะลักษณะอย่างนี้ นะครับ และยังมีอีกหลายที่ครับ ที่เป็นลักษณะอย่างนี้ความประทับใจก่อนใช้หรือหลังใช้ ผมถือว่าผมประทับใจมากกับ TF13 นะครับ TF13 นี่เป็นอาหารพืชที่สามารถ ไปขยายช่อดอก ได้ผล 100% จริงๆนะครับ แล้วก็ BN12 ก็สามารถช่วยฟื้นฟูสภาพดิน จากดินที่แข็ง มาเป็นดินที่ดี เริ่มมีปุ๋ยไส้เดือนอะไรเยอะแยะตามมาจากที่ไม่เคยมีนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ผมคิดว่า เรื่องความหวานนะครับ ความหวานของปุ๋ยที่ได้ใช้เนี่ย ก็ผมอยากจะให้คุณ ตุ๊นะ คุณพักพิสิทธิ์เนี่ยผมช่วยชิมให้หน่อย จะได้ ลักษณะเนื้อ จะมีความแห้ง มีแห้งไม่มีน้ำไม่เป็นน้ำ รูปผล เป็นไงครับหวานไหมครับ หวานนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่หวานแหลม หวานแสบลิ้นไม่ใช่เป็นหวานแบบธรรมชาติ ผมชิมมาตลอดผมปากไม่เป็นไรเลย ถ้าสมมติว่าเป็นสารเคมีที่เราใช้ สูตร14 4 21หวานไปแล้วเนี่ย พอเรากินเข้าไปแล้วจะรู้สึกแสบลิ้นกินไปได้ไม่กี่ลูกก็แสบลิ้น แต่นี่ผมกินได้ทั้งวัน ไปต้นไหนผมก็หยิบกินลูกหนึ่งต้นไหนหยิบกินลูกหนึ่งผมกินได้ทั้งวัน ตอนนี้ส่งออกเวียดนามกับประเทศจีนครับส่วนนี้นะ ทำส่งที่เวียดนามเป็นตะกร้าซึ่งผิดกับแปลงข้างเคียงซึ่งเขาไม่ได้ใช้ มันจะช็อตไปเลยในช่วงประมาณเดือนพฤษภาช็อตไปละ มันไม่โต แต่สวนของเรานี่ขยายออกไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ก็ มันขยายยังไม่สิ้นสุดอ่ะ พอใจครับในการใช้ปุ๋ยครั้งนี้ ได้ผลเกิน 100% จากปีที่แล้วนี่ผมใช้ มาเก็บสถิติดูปีที่แล้วนี่ได้เพียงแค่2 ตัน ปีนี้ประมาณ10 กว่าตัน12 ตัน อันนี้คือเป็นผลพวงที่เกิดจากการฉีด TF13 จากการยืดช่อครั้งแรกแล้วก็ต่อมา ยืดช่อไปเรื่อยๆซ้ำอาจจะเป็นเว้นวัน2 วัน 3 วันครั้ง ทำให้ช่อมันยืดลักษณะอย่างนี้ แล้วก็จะทำให้เมื่อมันยืดช่อเสร็จแล้วมันจะทำให้มีผลติดเยอะ มีลูกเยอะเพราะนั้นพวงหนึ่งนี่อาจจะมีประมาณ อย่างน้อยๆ3 โลถึง5 โล นี่มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อแต่มันก็เกิดขึ้นได้แล้วเนี่ย สิ่งผมไม่เคยนึกไม่เคยฝันว่ามันจะเป็นอย่างนี้มันก็เป็น อันนี้ผมทดลองเพียงแต่ช่อเดียวนะ นอกนั้นผมก็ฉีดปกติธรรมดา นี่คือผลพวงสุดยอดจริงๆ TF13 มันมีความประทับใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย น้ำ TF13 ทำให้ผลผลิตผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมากจริงๆเลย เป็นยอดเยี่ยมจริงๆครับ แล้วก็ขอเชิญชวน ผู้ที่สนใจ หรือผู้ที่ปลูกลำไยมาทดลองใช้ TF13 และ BN12 สุดยอดจริงๆครับ